เรียนท่านผู้ชมทุกท่าน เรามีความยินดีที่ได้มีโอกาสพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโรงเรียนพัฒนาตนเองสู่ความยั่งยืน ของโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ ด้วยการสนับสนุนจากกสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต Future Skill Foundation ผ่านโครงการหนุนเสริมโรงเรียนพัฒนาตนเองรุ่นที่ 2 ปี 2565 เราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากมายในโรงเรียนของเรา มาร่วมสำรวจเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพ การเรียนรู้และการสร้างศักยภาพที่ยั่งยืนให้แก่นักเรียนทุกคนกันเลยครับ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ โรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2479 มีพื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน 18 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 80/9 ก ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองชลบุรี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีบุคลากรจำนวน 20 คน นักเรียนจำนวน 221 คน โรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ เข้าร่วมโครงการของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศเป็นปีที่ 3 โดยได้ดำเนินกิจกรรมและมาตรการต่างๆ ภายใต้โครงการดังนี้ มิติที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ กิจกรรมที่ 1 Developmental Evaluation หรือ DE เราเริ่มจากกระบวนการ DE ที่ช่วยให้เรารับรู้ปัญหาในการอ่านของผู้เรียน จึงได้จัดกิจกรรมเรียนเสริมในช่วงเวลาเช้า เวลาพักกลางวัน และเวลาซ่อมเสริมให้กับผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ กิจกรรมที่ 2 Q-Info ทางโรงเรียนได้ใช้ระบบ Q-Info เพื่อติดตามการเข้าเรียนและคะแนนของผู้เรียน โดยในปีที่ 3 นี้เราได้ขยายผล โดยการเพิ่มระบบ Q-Parent ไปยังผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบการเข้าเรียนและคะแนนของผู้เรียนได้ กิจกรรมที่ 3 Network เราร่วมมือกับเครือข่ายหลาย ๆ ด้านในการพัฒนาโรงเรียน โดยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 สำนักงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีที่ 3 ได้มอบทุนการศึกษา 200,000 บาท ให้กับทางโรงเรียน โดยมีนายสุติกรจำเริญพาณิชย์ตำแหน่งนายกเทศมนตรีและคณะร่วมเป็นสักขีพยาน กิจกรรมที่ 4 Student Care โรงเรียนมีการเยี่ยมบ้านผู้เรียนครบทุกคน และใช้ระบบ Q-Info ในการติดตามผู้เรียนเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาบุคลากร กิจกรรมที่ 5 PLC เรามุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรด้วยกิจกรรม PLC Professional Learning Community และได้มีการขยายผลกิจกรรม PLC ไปยังสถานศึกษาในสังกัดคือโรงเรียนเทศบาลวัดโพ มิติที่ 3 ด้านการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมที่ 6 Active Learning และกระบวนการ CIP ในมิติที่ 3 โรงเรียนมีกิจกรรม Active Learning และกระบวนการ CIP เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่าสำหรับผู้เรียน Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และมีเครื่องมือต่างๆ เช่น Black Box ช่วยในการเรียนรู้แบบพึ่งพาตนเอง ตลอดจนโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ CIP ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งกระบวนการ CIP มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การจัดการเรียนรู้ CIP 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน ดำเนินการใช้เครื่องมือการทดสอบ 2 รูปแบบได้แก่ EPOC และ STEM ทำให้คุณครูสามารถทราบได้ถึงความสามารถในการคิดพื้นฐานของผู้เรียน และสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้เหมาะสมกับความต้องการและศักยภาพของผู้เรียน ขั้นตอนที่ 2 การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ พาผู้เรียนลงสำรวจพื้นที่จริง เพื่อเก็บข้อมูลและบริบทโดยรอบของชุมชนที่อาศัยอยู่ รวบรวมประเด็นปัญหาหรือข้อเท็จจริงที่พบจากการสำรวจ ร่วมกันระดมความคิดว่ามีวิธีการอะไรบ้าง ที่จะสามารถแก้ปัญหาที่สนใจได้ และต้องศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำความเข้าใจและแก้ปัญหานั้น ระบุขั้นตอนที่จะต้องทำเพื่อสร้างนวัตกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหา และสร้าง Pillar Mapping ขั้นตอนที่ 3 ร่วมมือกันเขียนแผน ใช้คำถามกระตุ้นผู้เรียนเพื่อชวนผู้เรียนคิดว่าเราต้องศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพื่อจะทำความเข้าใจและแก้ปัญหานี้ เมื่อได้ข้อมูลสิ่งที่ผู้เรียนจำเป็นต้องเรียนรู้ คณะครูก็จะร่วมกันออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ตามประเด็นการเรียนรู้เหล่านั้น ขั้นตอนที่ 4 จัดการเรียนรู้ หลังจากที่ผู้เรียนได้กำหนดประเด็นการเรียนรู้ของตนเอง คิดนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา และได้ศึกษาเกี่ยวกับ Learning Issues ที่จำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อจะทำความเข้าใจและสร้างสรรค์นวัตกรรม ต่อมาผู้เรียนจะได้ออกแบบนวัตกรรมโดยละเอียด รวมถึงส่วนประกอบวัสดุและกลไกการทำงาน สร้างต้นแบบโดยใช้วัสดุราคาไม่แพง ทดสอบและปรับแต่งต้นแบบตามต้องการ สร้างงานจริงขั้นสุดท้าย โดยใช้วัสดุที่ทนทาน และทำการปรับปรุงนวัตกรรมตามผลการทดสอบ และประเมินประสิทธิภาพ นำเสนอนวัตกรรมต่อชั้นเรียนโรงเรียนหรือชุมชน โดยอธิบายถึงวิธีการทำงานและผลการทดสอบ สะท้อนคิดเกี่ยวกับความท้าทายที่เผชิญและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 5 ผู้เรียนประเมินตัวเอง ให้ผู้เรียนได้ประเมินตนเองด้วยเครื่องมือหรือวิธีการที่หลากหลาย เช่น 1. การประเมินแบบลีเนียร์ 2. การประเมินแบบสไปเดอร์แกรม และ 3. การประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน Strengths and Difficulties Questionnaire ขั้นตอนที่ 6 ชวนคิดต่อยอด ใช้วิธีการชักชวนผู้เรียนให้คิดต่อยอดเกี่ยวกับนวัตกรรมของผู้เรียนเพื่อหาแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และเพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติมในอนาคต วิดีทัศน์สัมภาษณ์การสะท้อนคิด ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ CIP
คุณได้รับความรู้อะไรบ้างจากการที่เราไปเรียนรู้นวัตกรรมชุมชน
ไปแล้วเราไม่มีงานทำเราสามารถใช้ทักษะในที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสามารถใช้ในเรื่องทำงานได้
สนุกมากเลยครับ ยิ่งการออกไปนอกโรงเรียนไปแก้ปัญหาชุมชน และก็การใช้อุปกรณ์ ได้คิดสร้างสรรค์ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ด้วยครับ
ได้ประดิษฐ์ของค่ะ ข้อ 2 ได้ทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนค่ะ ข้อ 3 ได้เสริมสร้างจินตนาการให้กับตัวเองค่ะ
แล้วมันโครงงานนวัตกรรมชุมชนเนี่ยพัฒนาอะไรให้กับเราบ้างคะ
ด้านความคิดวิเคราะห์ค่ะ
การคิดวิเคราะห์แล้วมีอย่างอื่นไหม
มีค่ะ สร้างสรรค์ค่ะ
สร้างสรรค์ชิ้นงานใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเรารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกชอบค่ะ
ชอบเพราะอะไรคะ
ได้ออกไปสำรวจชุมชนแล้วก็ได้มาประดิษฐ์ค่ะ
นอกจากชอบรู้สึกอะไรอีก
สนุกค่ะ
สนุกนะคะค่ะ
ความคิดแล้วก็ความสร้างสรรค์ และก็ระบบต่างๆค่ะ
รู้สึกสนุกและก็ชอบค่ะเพราะว่าเราได้ทำงานกับเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ออกสำรวจชุมชนด้วยค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ เพราะได้ทำงานกลุ่มกับเพื่อน และได้ไปสำรวจรอบๆชุมชนค่ะ และได้เพิ่มทักษะการคิดค่ะ และก็ได้รู้จักได้ทำงานนวัตกรรมค่ะ และได้รู้จักเครื่องมือค่ะ
สนุกเพราะได้ทำงานกับเพื่อน ได้จับเครื่องมือ ได้คิด ได้ทำ ได้นำไปใช้
สวัสดีครับครับผมวันนี้นะครับก็เราจะมาสะท้อนความคิดของคุณครูในโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์กันนะผมว่ามีความรู้สึกนึกคิดอยากสะท้อนกับเรื่องของ CIP อย่างไรนะครับผมเราจะไปเริ่มกันที่คุณครูคนแรกเลยครับผม
ไปชมกันเลยครับ ผมเป็นครูคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสนำกระบวนการ CIP เข้าสู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นักเรียนของเรามีพัฒนาการทางด้านการคิดสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหา และส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ผมหวังว่าทุกคนจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในชีวิตจริง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อชุมชนที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆให้กับชุมชนของเราครับ
ค่ะ จากที่ ดิฉันมีโอกาสนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ CIP นะคะ และจากการสังเกตเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ เด็กๆมีการเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มีการร่วมคิดร่วมทำร่วมแชร์ประสบการณ์กันเสนอแนวคิดความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ขมวดรวม เป็น หลักการคิดหลักการทำเพื่อให้ สามารถแก้ปัญหาที่ต้องการได้สำเร็จ
ค่ะจากกระบวนการ CIP นะคะ 6 ขั้นตอนที่ คุณครูนะคะได้สอนนักเรียนนะคะ ก็ทำให้คุณครูเนี่ยได้พบประสบการณ์ใหม่ก็คือการที่ได้นวัตกรรม เรียนรู้นวัตกรรมร่วมกับนักเรียนแล้วก็ได้คิดค้นหานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาและค้นพบไปด้วยกันค่ะ
จากการที่คุณครูนะคะได้จัดการเรียนรู้นะคะให้กับเด็กโดยใช้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนหรือว่า CIP นะคะ กิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนของเราเนี่ยได้มีการคิดวิเคราะห์นะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นให้เด็กเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เราเนี่ยได้ฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดเชื่อมโยงจากการที่เราเนี่ยพานักเรียนเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับชุมชนไปเรียนรู้สภาพชุมชนเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนนะคะแล้วก็นำมาพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆค่ะเป็นการเพิ่มทักษะให้กับนักเรียนที่ดีมากค่ะ
CIP เปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ จากผู้เรียน ต้องรอรับความรู้จากครูผู้สอนเพียงฝ่ายเดียว มาเป็นการค้นคว้าหรือสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาชุมชนด้วยตนเอง ครูผู้สอนและผู้เรียนจะต้องทำงานเป็นทีม ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือ เรียนรู้ร่วมกัน ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีส่วนในการเปลี่ยนมุมมองความคิด ตามบริบท ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพื่อช่วยสนับสนุนให้ผู้สอนและผู้เรียนบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกันในนามของสถานศึกษา ขอขอบคุณกสศและมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตที่มอบโอกาสดีๆให้กับสถานศึกษา เราจะมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
ในลำดับต่อไป เราจะพาท่านไปสำรวจปัจจัยที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนของโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต ในหัวข้อ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโรงเรียนพัฒนาตนเองสู่ความยั่งยืน โดยหลักฐานสำคัญของความสำเร็จคือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยของผู้เรียนที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา โดยเปรียบเทียบผลการเรียนระหว่างปีการศึกษา 2564 และ 2565 ปัจจัยแรกที่สำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์คือ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดล กินสแปม ซึ่งเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการโรงเรียนแบบองค์รวม เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสถานศึกษา และสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ปัจจัยความสำเร็จที่ 2 การร่วมกันของผู้บริหารและคณะครูในกระบวนการ PLC เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเน้นในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ปัจจัยที่ 3 เครือข่ายที่ช่วยในการพัฒนาโรงเรียนในด้านทุนการศึกษา งบประมาณพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการพัฒนาบุคลากรครูและผู้เรียน เช่น กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยศรีปทุม เครือข่ายผู้ปกครอง และสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี ปัจจัยที่ 4 โค้ชเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างแนวคิดและวิธีการใหม่ๆในการจัดการเรียนรู้ ปัจจัยที่ 5 การหนุนเสริมจาก Future Skill Foundation ได้เสริมสร้างแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับโรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์ ด้วยการสนับสนุนห้อง Fab Studio และเทคโนโลยีที่สำคัญสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้ ปัจจัยที่ 6 การอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับ 3D Printing เพื่อเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีให้กับผู้เรียนและสร้างโอกาสในการต่อยอดทักษะในอนาคต ปัจจัยที่ 7 การอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับแขนกล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรม กระตุ้นการคิดสร้างสรรค์และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ปัจจัยที่ 8 การอบรมเชิงปฏิบัติการ Community Innovation Project หรือ CIP เป็นการส่งเสริมให้บุคลากรครูในโรงเรียน มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนานวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และปัจจัยสุดท้าย คือการเข้าร่วมการอบรม Academy of Innovation Teaching ซึ่งเป็นการสร้างแกนนำในการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการพัฒนาบุคลากรครู และนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนต่อไป ปัจจัยแห่งความสำเร็จเหล่านี้ล้วนเป็นแรงผลักดัน ให้โรงเรียนเทศบาลชลราษฎร์นุเคราะห์เติบโต และพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่อนาคตที่สดใส และสร้างคุณค่าให้กับผู้เรียนทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆในชุมชนของเรา